Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ พบกับพี่เอ็มอีกครั้งนึงนะครับ กับกิจกรรมกดไลค์รูปโปรไฟล์ให้ครบ 150 ไลค์นะครับ แล้วก็เป็นฉลอง 2,000 sub ร่วมไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีรางวัลมาแจกคือ มีทั้งหมดหลังจากจัดกิจกรรมไปเนี่ยมีผู้ร่วมสนุกทั้งหมด 109 คนนะครับ ก็จะใช้กติกาคือแบบกดไลค์รูปโปรไฟล์พี่เอ็มนะครับ และพี่เอ็มก็ใส่เลขให้กับทุกคอมเมนต์ไปแล้ว ทั้งหมด 109 คนนะครับ จะมีเลขประจำในการสุ่ม ก็ถ้าเกิดสุ่มได้เลขไหนพี่เอ็มก็จะ เทียบกับที่ให้เลขระบุไปในแต่ละคอมเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูจากแอป สุ่มว่าจะได้ใครกันบ้าง ก็มีทั้งหมด 11 รางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 เป็น ID ไก่มูลค่า 50 วอ ก็มีพวกมีตัวคิงแล้วก็มี ตัวพระเอกนะครับ เป็นตัวไก่ไม่ได้แพงอะไรมาก แต่ว่าก็ร่วมสนุกกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อีก 5 รางวัลจะเป็นรางวัลละ 20 วอนะครับ แล้วก็มีน้องอีกคนนึงร่วมให้แจกอีก 10 วอก็ไอ้50 วอนะครับ ก็เป็นรางวัลละ 10 วอ5 รางวัลอ่ะมาเริ่มกันที่รางวัลแรกเลยนะครับ รางวัลแรก ID ไก่มูลค่า 50 วอนะครับ หมายเลข 23 นะครับ หมายเลข 23 นี่แจกทั้งเป็นไก่เมลิโอดัสบวกคิงนะครับ ก็จะบอกขึ้นชื่อให้ดูไปแล้ว น้องที่ได้รางวัลก็ติดต่อพี่เอ็มได้นะครับ ในแชทเฟซเลยนะครับผมรางวัลที่ 2 20 วอนะครับ20 วอก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับผม หมายเลข 83 นะครับ ได้ 20 วอครับผม เรามาดูรางวัลถัดไปกันเลยนะครับ จะเป็นรางวัล 20 วออีก 1 รางวัลนะครับ นี่ครับผมหมายเลข 97 นะครับ 97 เป็นน้องอะไรอะ ดอลลาอะไรดอลลาแตมดอนโดลาแตม นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดเห็นชื่อตัวเองก็ทักแชทมาหาพี่เอ็มได้เลยนะครับ ยังไงถ้าน้องคนไหนนี่อยากรู้ว่าได้หรือเปล่าต้องดูให้จบคลิปนะครับ ใครยังไม่กด Subscribe ช่วยกดกันด้วยอ่ะหมายเลข 7 ครับ อีก 20 วอนะครับผม จะเป็นน้องจิรพันธ์ นะครับผมหมายเลข 7 นะครับ ติดต่อแชท Facebook ไว้ตรงนี้อยู่เวลาแอด ของกลุ่ม ซื้อขาย LINE Rangers ได้เลยนะครับ รางวัล 20 วอรางวัลถัดไปนะครับ จะเป็นหมายเลข หมายเลขอะไร 67 ครับ ได้กับอะไรน้อง BOM นะครับ หมายเลข 67 น้อง BOM ติดต่อทักแชทมาเลยนะครับ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากเห็นเดี๋ยวพี่เอ็มจะลงรูป ID ที่แจกให้นะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ มีน้องอยากเห็นหมายเลขถัดไปที่ได้ 20 วอครับ หมายเลข 1 ครับ น้องพงอะไรนะ พงอะไรสักอย่างพี่อ่านไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาดูรางวัลถัดไปกันเลยนะครับ รางวัลถัดไปยังเป็นรางวัล ตอนนี้เป็นรางวัล10 วอแล้วนะครับ รางวัล10 วออีก5รางวัล รางวัลแรกได้แก่น้องปอนนะครับ หมายเลข106นะเอ้ย76นะครับ รางวัลถัดไปยังเป็นรางวัล10 วออยู่นะครับ รางวัล10 วอ หมายเลข104นะครับ น้องอดิศรนะครับ อดิศรนะครับ สาพิมพ์ ทักแชทมาเลยนะครับ รางวัลถัดไปรางวัล10 วออีกเช่นเคยนะครับ หมายเลข43นะครับ หมายเลข43ได้10 วอนะครับ น้องสิทธินันนะครับ กิมเชียงนะครับผม ก็จะมีข้อความเด้งๆมาบ้างนะครับ ระหว่างการสุ่ม ก็ยังเหลือรางวัล10 วออยู่อีกนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว น้องคนไหนยังไม่ได้ลุ้นกันนะครับ หมายเลข5ครับ น้องการนะครับ น้องการคนนี้ก็ชอบทักมารบกวนพี่เอ็มเวลากลางนะครับ กลางไม่รู้เรื่องนะครับ โอ้ น้องการนะครับ แต่ก็ทำปกกลุ่มให้พี่หลายอันอยู่นะ โอเค ดูคนต่อไปกันนะครับ จะมีน้องอะไรกันอีก10 วอ รางวัลสุดท้ายนะครับ หมายเลข103น้องอภิสิทธิ์ก้อนแพงนะครับ ติดต่อทักแชทมาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันกับกิจกรรมฉลอง 2,000 sub ครั้งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่เอ็มจะจัดกิจกรรมครั้งต่อไปน่าจะเป็น 3,000 sub นะครับ แล้วมาดูว่าพี่เอ็มจะจัดกิจกรรมอะไรกัน แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ